ราศีกุมนะ ถึงจังหวะโอกาสเวลาที่จะได้บ้านได้ช่อง ได้สร้างบ้านนะบางคนเพิ่งซื้อที่บางคนซื้อที่ไม่นานแล้วได้สร้างบ้านได้กู้ซื้อบ้านอะไรก็แล้วแต่ทีนี้นะสิ่งที่เราอ่ะจะเป็นเงาตามตัวมาคือ มันก็ต้องจ่ายเงินเยอะบางคนบอกจ่ายเงินบอกจะเป็นลมเลย แล้วเครียดหนักบางทีหมุนทันบ้างไม่ทันบ้าง เพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะนะ แต่คำตอบคือมีเงิน แต่บางทีมันต้องขัดแย้งกับญาติพี่น้องสักหน่อย แล้วก็ บางทีอ่ะเราก็ต้องมีสมาธิในการที่จะไปทำการทำงานหรืออยู่ในตำแหน่งก้าวหน้าในอาชีพเราไปด้วยนะ เพราะว่างานของเราอ่ะมันง่อนแง่นมันมันเหมือนกับว่าเราแบ่งสมาธิไงไปโฟกัสเรื่องอยากจะมีบ้านมีที่ของเรา ดังนั้นรักษาสมดุลให้ดีคือบ้านก็ต้องมีงานก็ต้องทำตำแหน่งก็ต้องรักษานะธุรกิจก็ต้องดูแล แล้วก็ญาติผู้ใหญ่หรือพี่น้องก็ต้องรักกัน ดังนั้นส่งชื่อสกุลนะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคด้วยการจุดเทียนเสริมดวงเสริมบารมี